สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมหนุ่มโคราชก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็คงจะออกมาตอบโต้นะครับบุคคลที่พยายามจะบ่อนทำลายรัฐบาลนะครับแล้วก็ใส่ร้ายรัฐบาล ก็พูดกันอย่างหน้าตาเฉยว่างั้นเถอะใส่ร้ายป้ายสีแบบหน้าตาเฉย โดยเฉพาะเทพไทยเสนพงศ์ธนพรนะครับไอ้นี้หนักหนักหน่อยไอ้ธนพรเนี่ยนะครับพูดจาแบบเหมือนกับคนไทยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะครับจ้องจะใส่ร้ายป้ายสีอย่างเดียวเดี๋ยวลองมาฟังคลิปนะครับเป็นคลิปเสียงของนายเทพไทยเสนพงศ์กับนายธนพรนะครับท่านลองฟังดูนะครับ
จากฝากฝั่งรัฐบาลเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาต้องอยู่
ครับ ครับ
เพื่อแก้ปัญหาประเทศก่อนจะมาออกจะมาเปลี่ยนตอนนี้ไม่ได้เอ้า
แล้วแก้บ้าอะไรเป็นมา2 ปีกว่าจะครบเทอม
เอาท่อนแรกก่อนนะครับที่รัฐบาลเนี่ยต้องอยู่เพื่อแก้ปัญหาแน่นอนครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นปัญหาของใครครับเป็นปัญหาที่ประยุทธ์จันทร์โอชาทำเอาไว้เยอะแยะเต็มไปหมดนะ แล้วมันก็จำเป็นที่จะต้องแก้เอาเดี๋ยวผมให้ฟังต่ออีกหน่อยนึงเพื่อให้มันให้ทุกท่านได้เข้าใจทั้งหมดว่าบริบทของคนพวกนี้มองรัฐบาลยังไงนะครับ
อยู่แล้วแก้อะไรได้สักอย่างผมถามนะ
ยิ่งแก้ยิ่งยุ่ง
แก้อะไรได้บ้างอ่ะยาเสพติดแก้ได้ไหม
อืม
ปัญหาความยากจนแก้ได้ไหม
ครับ
แรงงานแก้ได้ไหมเงินเดือนแก้ได้ไหมเงินเดือนปริญญาตรีแก้ได้ไหม
อ่า อ่า
ค่าแรงแก้ได้ไหม แล้วก็ค่าแก๊ส ค่าน้ำมัน
สารพัด
สารพัดคือที่มึงหาเสียงเนี่ยมึงทำไม่ได้สักอย่างหนึ่ง
ไม่เขาต้องแก้เรื่องไทยกัมพูชาก่อนไงตอนนี้
เอาง่ายๆเลยนะเอานี่เอาง่ายๆ
อ่า
ไทยกัมพูชาเนี่ยถ้าคุณออกมันดีกว่านี้ไอ้คนอื่นมาเป็นมันดีกว่านี้
เลยนะ ใช่ ถูก ออกปุ๊บแผ่นดินสูงขึ้นประเด็นที่สองนะ
อ่า อ่า ฮะ
ถ้าแก้ได้เนี่ยถามว่าทำไมเสตอสกับเสเบิร์ตต้องมาออกทีวี
อืม
ถ้าแก้ได้
ฮะ
เพราะอะไรครับเพราะ กระทั่งทหารน่ะต้องบอกว่าเขาก็สรุปบทเรียนว่าปี 44 เนี่ย
ครับ
นะครับหลังปี 44 รัฐบาล V2 อ่ะนายกยิ่งลักษณ์อ่ะรหัส
เอาเรื่องนี้ก่อนนะครับ เอาเรื่องของเทพไทยเสนพงศ์ก่อนที่ออกมาพูดแบบนี้ บอกว่าแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยตรงไหนครับที่แก้ไม่ได้ตอนนี้ไอ้เรื่องความยากจนเนี่ยเพราะมันเป็นสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมอยู่แล้วที่มันเกิดปัญหา อีกทั้งรัฐบาลก็ไม่มีเงินเพียงพอที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ เอาเงินหมื่นลงไปก็ถูกสกัดกั้นจะทำบล็อกเชนก็ทำไม่ได้ก็กลัวว่าจะมีการตรวจสอบกันทั้งที่เขาจะทำบล็อกเชนมาเพื่อกำหนดวงเงินเพื่อควบคุมเงินให้อยู่ภายในประเทศ แต่ก็โวยวายกันสุดท้ายรัฐบาลก็ทำไม่ได้จะแจกควบคุมพื้นที่ก็ไม่ให้แจก สุดท้ายก็เป็นไปก็คือแจกเงินเปล่าๆเงินก็กลายเป็นหลุดออกไปนอกประเทศ วันนี้เคยถามกันไหมเทพไทยเสนพงศ์รู้ไหมว่าเราเนี่ยรับสินค้าจากประเทศจีนเข้ามาในไทยเนี่ยขนาดไหนเสียดุลการค้าขนาดไหนปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า2 ล้านล้านเนี่ย ที่จะต้องสูญเสียไปเนี่ยจากคนไทยด้วยกันเองเนี่ยไหนจะบ่อนคาสิโนอีกไหนจะแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกไหนจะยาเสพติดอีกรวมมูลค่าไม่ต่ำกว่า 300,000 400,000 ล้านเนี่ยที่ต้องเสียไปเปล่าๆปี้ๆเนี่ย แล้วก็กู้เงินมาไงไม่เคยแก้ตั้งแต่สมัยประยุทธ์จันทร์โอชาแล้ว ก็ยาเสพติดก็เข้ามาทั้งยาเสพติดทั้งจีนเทาทั้งอะไรสารพัดสารเพการโกงกินอย่างโจงครึ่มในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาทำไมมึงไม่พูดวะปัญหาที่มันเลื้อรังมาเนี่ยมาถึงรัฐบาลนี้มาแก้ไง ตอนนั้นทุกคนด่าแม้กระทั่งมึงยังด่าไม่ใช่เหรอรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นรัฐบาลที่โกงกินมากที่สุดที่ใช้อำนาจมากที่สุด ที่ทำให้ประเทศเสียหายมากที่สุด เข้ากระเป๋าใครครับเข้ากระเป๋านักการเมืองกับข้าราชการทำงานร่วมกัน สุดท้ายวันนี้จะมาโยนให้รัฐบาลว่าแก้นู้นไม่ได้แก้นี้ไม่ได้ก็เขาค่อยๆทำนี่ไง ทุกอย่างเนี่ยมันมีเงินไหมล่ะที่จะทำเนี่ยก็เงินมันไม่มี เมื่อเงินมันไม่มีเขาก็พยายามจะทำ Entertainment Complex แล้วพวกมึงออกมาก่อกวนทำไมพวกมึงออกมาคัดค้านกันทำไมก็ Entertainment Complex มันก็คือเงินที่จะเอามาหมุนในประเทศเพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศมากขึ้นไงเรามีการแข่งขันจากประเทศเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายตอนนี้ดึงการลงทุนโดยเฉพาะประเทศเวียดนาม ซึ่งประเทศเวียดนามเขาไม่สนใจอะไรอยู่แล้วครับเขาเอาประโยชน์ของประเทศเขาอย่างเดียวและประเทศเขามีความเหมาะสมประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้นล่ะมึงทำไมไม่พูดเหตุผลทั้งหมด รัฐประหารครั้งแล้วครั้งเล่าอยู่กับประยุทธ์จันทร์โอชามา8 ปีแม่งเจรจาการค้าเป็นไหมก็ไม่เป็น ประเทศมีเสถียรภาพไหม ประเทศไม่มีเสถียรภาพ ไม่ว่าจะเจรจากับประเทศไหนก็ไม่มีความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะอะไรครับเพราะไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจไง แล้วถามหน่อยไอ้ธนพร กับไอ้เทพไทยเสนพงษ์มึงรู้เรื่องเศรษฐกิจเหรอไอ้ที่มาเปล่าเนี่ย มึงมีความรู้เศรษฐกิจได้แม้แต่เสี้ยวขี้ตีนดร.ทักษิณไหม เอาง่ายๆครับไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นเขาก็แก้ไปทีระบบทีละจุด การที่เขาเปลี่ยนมา save ต้นทุนของประชาชนเนี่ยเพื่อให้ประชาชน จ่ายเงินน้อยที่สุดเนี่ย คืออะไรบ้าง 1 30 บาทรักษาทุกโรคแน่นอนครับ30 บาทรักษาทุกโรคช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในเรื่องของการรักษาพยาบาล เงินก็ไม่ต้องไหลออกไปนะครับไปกองอยู่จุดใดจุดหนึ่งรัฐบาลก็มีหน้าที่ในการ ทำให้ประชาชน เพื่อประคองประชาชนทั้งประเทศไม่ให้ใช้จ่ายจนนะครับไม่ให้รับภาระหนี้มารับภาระการจ่ายเงินมากเกินไปเขาก็ถึงมี30 บาทรักษาทุกโรคไง อีกทั้งนโยบายรถไฟฟ้าเนี่ย20 บาทตลอดสายเนี่ยเพราะอะไรครับก็เขาแบ่งเบาภาระของประชาชนไงในเมื่อรู้ว่าเศรษฐกิจมันฝืดเงินหายากสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำได้คืออะไรครับคือเอาเม็ดเงินลงไปถ้าเอาเม็ดเงินลงไปเงินก็หายอีกเพราะเอาไปเล่นการพนันกันหมดเอาไปซื้อของต่างประเทศกันหมดเอาไปซื้อของจีนกันหมด ถูกไหมเอาไปอะไรครับเอาไปเสียทั้งการพนันเอาไปเสียทั้งยาเสพติดเงินมันหายไป ซึ่งเงินนั้นเนี่ยมันจำนวนเป็นแสนล้านเนี่ยเราจะยอมเสียตรงนั้นทำไมก็เอาเงินนี้ไปอุด ในส่วนที่ประชาชนจะจ่ายและมันไม่ต้องหลุดหายไปไหนไม่ดีกว่าเหรอ อย่างน้อยประกันแน่ๆครับ20 บาทตลอดสายประชาชนทั้งกรุงเทพได้ประโยชน์แน่นอน10 กว่าล้านคนประมาณ15 ล้านคน15 ล้านคนนี้ได้ประโยชน์นะ save เงินนะครับเรื่องค่าขนส่งค่าเดินทางของประชาชนไม่ว่าจะเด็กลูกเด็กเล็กแดงต่างๆเนี่ยสามารถใช้บริการรถไฟฟ้าได้ ก็ทำให้ปัญหารถไม่ติด รถไม่ติดไม่พอคือ save ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนถูกไหม อ่ะนี่พูดถูกไหมเทพไทยเสนพงศ์หรือไอ้ธนพรมึงเคยพูดจุดนี้ไหม ว่าประโยชน์ที่มันได้เนี่ยประโยชน์ที่รัฐบาลเขาทำอ่ะเขามองออกว่าเขาจะจัดการยังไง ไม่ใช่ควายๆอย่างพวกมึงที่แม่งไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรมีแต่ใส่ร้ายป้ายสีรัฐบาลอย่างเดียวเนี่ยคืออะไรถามหน่อย อ่ะต่อมา ไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยปัญหาที่รัฐบาลกำลังจะดำเนินการกับกัมพูชาเนี่ยมันเกิดจากอะไรเอาความจริงมาสิ เนื่องจากประเทศไทยจะทำ Entertainment Complex และขอความร่วมไม้ร่วมมือใช่ไหม ในการดำเนินการในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ทางวุ้นเส้นไม่ยอม เราขอเจรจาได้หมดทุกที่เลยครับยกเว้นวุ้นเส้น แม่ทัพภาคที่2ก็พูดแล้ว ว่าเราคุยไม่ได้กับประเทศเดียวก็คือประเทศกัมพูชา ที่มีปัญหานอกนั้นเราไม่เคยมีปัญหาไม่ว่าจะลาวไม่ว่าจะพม่าไม่ว่าจะมาเลเซียประเทศรอบข้างเนี่ยคือคุยกันแล้วไม่มีปัญหาเลยมีปัญหาอยู่ประเทศเดียวก็คือประเทศนี้งองแงตลอดกับเรามีปัญหาตลอด มีปัญหาจากอะไรก่อนทำไมรัฐบาลประยุทธ์ไม่มีปัญหาวะ นึกออกไหมทำไมไม่มีปัญหาทำไมมันเจาะจงเฉพาะมีปัญหากับรัฐบาลยิ่งลักษณ์รัฐบาลแพทองธารวะเพราะอะไรวะ ทั้งที่มันไม่ควรจะเป็นปัญหาถูกไหม ก็เป็นปัญหาสิเพราะเขาไม่ต้องการให้มี call center มาหลอกลวงคนไทย อีกทั้งนะที่สำคัญที่สุดเลยต่างชาติก็ประกาศ อเมริกาก็ประกาศ ว่าประเทศกัมพูชาคือแหล่งสแกมเมอร์ คือแหล่งหลอกลวงระดับโลกซึ่งมีแก๊งหลายแก๊งอยู่ในนั้นและเขาก็เชื่อมั่นว่าการฟอกเงินหรืออะไรเงินของวุ้นเส้นเนี่ยนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งสิ้นอเมริกาก็ออกมา UN ก็ประกาศสุดท้ายแล้วไอ้ตรงเนี้ยคือเป็นแหล่งที่ดูดเงินประเทศไทยไปมากที่สุด มันมีแต่รัฐบาลที่เหี้ยที่สุดและยำที่สุดสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาที่ปล่อยปละละเลยให้มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมาหลอกลวงเงินคนไทยโดยที่ไม่แตะต้องอะไรเลย มีหน้าล่ะฮุนเซนถึงชอบไง ฮุนเซนถึงปลาบปลื้มประยุทธ์จันทร์โอชามากทำงานได้ดีที่สุดกับประยุทธ์จันทร์โอชาเรียบง่ายที่สุดเพราะมันแดกร่วมกันได้ไง มันเอื้อประโยชน์ร่วมกันได้ไงปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยเป็นมาตั้งหลายปีทำไมไม่แก้ ประยุทธ์จันทร์โอชามีมาตรา 44ทำไมถึงไม่ดำเนินการ อ่ะถามหน่อย อันนี้พูดมาตรงปรับตรงไปตรงมาเลยว่าพวกมึงร่วมหัวกันแดกกันขายแผ่นดินให้ต่างชาติเพื่อที่จะเอาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองไอ้พวกนั้นไม่เลวร้ายไม่ระยำมากกว่าละดีที่เป็นรัฐบาลแพทองธารนะ ที่ขนาดว่ามีความใกล้ชิดกันกับฮุนเซนเขาก็พยายามคุยในฐานะที่รู้จักกันอันนี้คือคุยกันแล้วแต่มันไม่ยอม มันต้องเอาผลประโยชน์จากประเทศไทยไง ต้องการให้เปิดด่านทำไมฮุนเซนบอกให้เปิดด่านนะ สาเหตุมาจากอะไรอ่ะ ทั้งที่ไทยได้ดุลการค้าฮุนเซนจะต้องไม่เปิดด่านด้วยซ้ำไปถูกไหมแต่ทำไมกระเฮือนกระหือรือที่จะเปิดด่านบีบนายกให้ออกให้เปิดด่านนะเพราะอะไรครับเพราะไม่มีคนไปเล่นไง ไอเราได้จากประเทศกัมพูชาเท่าไหร่ครับที่รัฐบาลที่คุณบอกว่าไม่ทำหาอะไรเลยตัดสินใจอะไรไม่ได้เขาต้องการอะไรอะทหารมีหน้าที่รบ รัฐบาลมีหน้าที่อะไรครับปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติ ปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนที่จะต้องเสียใครจะรับผิดชอบถามหน่อย เงินรายได้ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยปีหนึ่งต่อปีหนึ่งเนี่ยหลายหมื่นล้านเนี่ย ใครจะมารับผิดชอบรัฐบาลจะต้องหาเงินมาอุดถูกไหม ในเมื่อประชาชนขาดรายได้จะต้องทำยังไง คุณคิดว่าเฮ้ยก็ลบกันก็ซัดกันจบก็พังประชาชนไม่มีแดกไม่มียถาช่างมัน แล้วแต่ประชาชน กูไม่สนกูจะลบกันอย่างเดียวกูจะเอาชนะค้าคานให้ได้มึงมองไม่เห็นปัญหาเหรอครับ ปัญหาเศรษฐกิจชายแดนจะทำยังไง ประชาชนที่เสียรายได้จะทำยังไงรัฐบาลก็ต้องคิดให้รอบคอบไงไม่ใช่ปัญญาอ่อนควายอย่างพวกมึงที่แม่งไม่มองอะไรเลยไง รัฐบาลต้องคิดเสมอว่าถ้าผลกระทบอย่างนี้ตามตะเข็บชายแดนเศรษฐกิจที่มันหายไปเราจะชดเชยยังไงเราจะหาทางยังไงช่วยชาวบ้าน แต่ทหารไม่คิดอยู่แล้วครับทหารมีหน้าที่รบก็ในเมื่อคุณมีหน้าที่รบคุณก็รบไป รัฐบาลก็มีหน้าที่บริหารประเทศไง บริหารว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไร ถามว่าเป็นมาตั้งหลายปีเนี่ยเป็นกันมาตั้งหลายปีเรื่องเนี้ย แต่เคยคิดจะปราบปรามกันไหมตั้งแต่สมัยประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าทหารมีความรับผิดชอบถ้าทหารมีความจงรักภักดีต่อประเทศจริงๆเนี่ยอย่างที่พวกมึงว่าเนี่ยหรือไอ้ธนาพรพูดเนี่ยหรือไอ้เสตอสกับไอ้เสเบิร์ดออกมาเนี่ยถามว่ามึงยังมีหน้าออกมากันอีกเหรอ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหน ไอ้ที่เขายึดพื้นที่ไปได้เนี่ยมึงรู้ตอนนี้เหรอครับมึงเพิ่งรู้เหรอว่าเขายึดได้แสดงว่ามึงไม่มีข้อมูลอะไรเลยทั้งไอ้เบิร์ดแต่ไอ้ตอสนี่แหละทั้งสองตัวนี่แหละ ทำไมตอนนั้นในยุคประยุทธ์จันทร์โอชามึงไม่ขอทวงคืนพื้นที่คืน ถามหน่อย ทำไมต้องมารอตอนนี้ทั้งที่ทหารมีความรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับแผนที่ทหาร แผนที่ทหารก็มี บ้านหนองจานก็รู้ว่าเป็นของไทยทำไมไม่ยึดล่ะ ทหารมีข้อมูลทุกอย่างในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาทำไมไม่ถ้ารักชาติรักแผ่นดินจริงๆเนี่ยทำไมถึงไม่ดำเนินการณขนาดนั้นถามหน่อย อย่ามาเอาซีนไงอย่ามาตอแหลกันไง รัฐบาลก็พยายามประคับประคองทุกสิ่งทุกอย่างหน้าที่การประกาศกฎอัยการศึกก็เป็นของทหารก็ให้ทหารดำเนินการ แต่พอทหารไอ้ธนพรบอกพอทหารขาขาดมาโทษรัฐบาล เอาแล้วผู้บัญชาการทำอะไรครับแสดงว่าผู้บัญชาการบริหารไม่เป็นใช่ไหม ฝึกไม่เป็นวางยุทธวิธีไม่เป็นจึงทำให้ทหารเนี่ยขาขาดหรือเปล่า มาเกี่ยวอะไรกับรัฐบาลวะนี่มึงมาโยนหน้าตาเฉยว่าเฮ้ยขาขาดกันทั้งกองทัพอย่างนั้นเหรอมึงบ้าหรือเปล่าพูดแบบเนี้ยพูดเหมือนกับคนที่ไม่มีความคิดพูดเหมือนกับไอ้คนปัญญาอ่อนที่แม่งไม่มีพิจารณาที่มึงด่าว่าทหารขาขาดขาขาดเนี่ยมึงด่ากองทัพนั้นน่ะ มึงด่าระดับผู้บัญชาการนั้นน่ะแสดงว่าผู้บัญชาการแม่งไม่มีความรู้ความสามารถเลยต้องทำให้ทหารขาขาดหรือเปล่า ลองคิดดู นายกไปฝึกการรบเหรอครับนายกรู้เรื่องการรบเหรอไม่รู้เรื่องเลยใครรู้ครับทหารรู้เพราะฉะนั้นคุณเข้าไปแล้วไปถูกกับระเบิดคุณจะมาบอกว่ารัฐบาลนะ แต่เวลาได้พื้นที่มาโอ้โหเนี่ยทหารล้วนๆที่ทำไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเลยอย่างนั้นเหรอ มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย เวลาเกิดความเสียหายกับทหารโทษรัฐบาล เอาท่านเอาตรรกะไหนเอาท่านลองคิดดู ทหารบาดเจ็บขาขาดโทษรัฐบาลโดยเฉพาะไอ้ธนพรอีกคนหนึ่งอะไรนะชื่อพิชิตหรืออะไรชื่ออะไรนี่แหละ ก็โทษรัฐบาลว่าทหารขาขาดมาจากรัฐบาลอ้าวแล้วที่ได้ดินแดนมาล่ะ จากนโยบายของรัฐบาลไหมก็ใช่ไง แต่มึงบอกว่าของกองทัพเป็นผลการของกองทัพล้วนๆไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเลยรัฐบาลไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างนั้นจริงๆเหรอ นี่มึงเล่นกันแบบหน้าด้านๆแบบนี้เลยเหรอคือโจมตีใส่ร้ายป้ายสีกันแบบสิ้นคิดขนาดนั้นเลยเหรอ ยังกับประชาชนเนี่ยเขาหูหนวกตาบอดอย่างนั้นแหละ ธนพร ตอสกับเบิร์ตสองคนเนี่ยเสตอสกับเสเบิร์ตเนี่ยอายุแม่งไม่ได้ห่างกันหรอก อ่ะ ตอนนั้นทำไมถึงไม่ออกมาโวยวายตอนยุคประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ทำไมไม่แสดงตัวออกมาว่าเฮ้ยนั่นคือดินแดนของไทยนะทำไมไม่ไปยึดตั้งนานแล้วโดยเฉพาะหมู่บ้านหนองจานเนี่ย เอาถามจริงๆแล้วมาบอกว่ามีผลประโยชน์ใครล่ะครับมีอำนาจอยู่ในกองทัพอ่ะใครครับมีอำนาจในการดูแลพื้นที่ ภาคที่หนึ่งของใครครับก็ของกองทัพถูกไหม กองทัพเป็นคนดูแลแสดงว่ามันได้สวยกันมันได้กินเงินกันถูกไหม ในเมื่อมันได้กินเงินกันเนี่ยรัฐบาลนี้เพิ่งมาและอยู่ในอำนาจของทหารด้วยซ้ำไปขนาด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังแต่งตั้งไม่ได้เลยยังโฮเอาไว้เลยมันมาจากอะไรล่ะครับ รัฐบาลเดินเองได้ไหมตอนนี้เดินเองไม่ได้ จะต้องมีคนอยู่เบื้องหลังอ่ะผมพูดจริงไหม หลักฐานชัดเจนเนี่ยโดยเฉพาะพาราดอนเนี่ยโดยเฉพาะพวกมึงทุกคนพูดรัฐพันลึกไง รัฐพันลึกที่อยู่ข้างหลังนี่ไง ตอนนั้นอ้างเหลือเกินรัฐพันลึกอยู่เบื้องหลังอย่างงู้นอย่างนี้แต่เวลาแบบนี้มึงไม่พูดถึงรัฐพันลึกเลยนะมึงเงียบเลยนะ ถามว่าถ้าไม่มีรัฐพันลึกเนี่ยถามว่าจะต้องมารอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไหม หรือมึงจะเอาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องตั้งรัฐบาลให้ประเทศนี้แม่งวุ่นวายให้มันเละเทะเพื่อไทยก็พยายามประคับประคองที่มาเป็นรัฐบาลนี่ไง ก็พยายามทำทุกทางไง เราไม่ได้อยากได้หรอกครับแพทองธารมาเป็นนายกตอนแรกเนี่ยใครเป็นนะ เศรษฐาเป็นถูกสอย เห็นไหมถูกสอยจากอะไรครับจากเรื่องงี่เง่าเบาปัญญาเรื่องปัญญาอ่อนไงที่พวกมึงรับได้ไง ไม่งั้นก็คงไม่มาถึงแพทองธารหรอกตอนแรกความตั้งใจคือเอาคุณเศรษฐาขึ้นมาบริหารประเทศเพราะมีความรู้ความสามารถบริหารก็เก่งจนประสบความสำเร็จ มีธุรกิจระดับหมื่นล้านก็คิดว่าจะเอาเขาเข้ามาบริหารประเทศมาช่วยประเทศไง แต่พวกมึงทำอะไรครับ สกัดขัดขวางกระบวนการอะไรกระบวนการของพวกมึงจัดการกับเขาเลยถึงต้องมาเป็นแพทองธารนี่ไงเพราะตัวเลือกมันไม่มี เมื่อเป็นแบบนี้เสร็จอ่ะเขาก็บริหารก็พยายามเจรจาถ้าถามว่าไม่มีคลิปหลุดเนี่ยไอ้คลิปหลุดเนี่ยคือใครมันควรเสียวะ วุ้นเส้นสิครับเสียมารยาทแต่มึงกลับชื่นชมวุ้นเส้นอย่างนั้นเหรอ นายกรัฐมนตรีปกป้องผลประโยชน์ของประเทศไทยนะ ไอ้สิ่งต่างๆที่พูดเนี่ยมันก็พูดกันแต่ว่าพวกมึงแค่มาจับประเด็นว่าจะเอาผิดเท่านั้นน่ะ เวลาเจรจาเวลาพูดคุยกันเนี่ยเพื่อตะล่อมใครคนใดคนหนึ่งก็ต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วไหม แต่พวกมึงเอาเป็นเอาตายจะเอาเป็นเอาตายเขาคุยกันในฐานะอะไรก่อนคุยกันในฐานะที่รู้จักกันถูกไหมก็เอาความรู้จักเนี่ยไปคุยกันก่อนเฮ้ยเป็นห่วงประชาชนไม่อยากให้เกิดการรบ ถูกไหม ไม่อยากให้เกิดการรบกันไม่อยากให้เกิดการล้มตายของประชาชนไง นายกรัฐมนตรีเขาถึงพูดไง จะเอาอะไรก็บอกหรือจะคุณต้องการอะไรคุณว่ามาก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่พวกมึงจะตีความหาเรื่องไงกูจะหาเรื่องอ่ะกูก็เลยตีความเรื่องนี้ให้แม่งเป็นเรื่องใหญ่ไงก็ไอ้พวกหาเรื่องไง ใครครับเป็นคนบริหารประเทศรัฐบาลเป็นคนบริหารมึงเป็นใคร ไอ้พวกมึงเนี่ยที่ออกมาเห่ามาหอนทั้งหลายเนี่ยมึงเป็นใครมึงเคยบริหารประเทศเหรอมึงรู้เหรอว่าการบริหารมันเป็นยังไงการเจรจาเป็นยังไง มึงรู้เหรอครับทำมาเป็นดัดจริตทำมาเป็นดอกทองกันบอกว่าโอ้โหตัวเองนี่เก่งเหลือเกินอันนู้นก็ไม่ได้เรื่องอันนี้ไม่ได้มึงลองไปบริหารแล้วมึงจะรู้ระบบมันขนาดไหน ไอ้นี่ปัญหาที่ซุกไว้ใต้พรมในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาแม่งเต็มไปหมดกับดักแม่งเต็มไปหมดเนี่ยแล้วมึงก็บอกว่าเฮ้ยมีรัฐพันลึกอยู่ก็คุณไม่เห็นเหรอครับว่ารัฐพันลึกเกิดอะไรเนี่ยขนาดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังไม่สามารถแต่งตั้งได้เลยล่ะมันแล้วมันจริงไหมล่ะ เอาถ้ามึงบอกว่าอย่างนั้นน่ะแล้วทำไมเรื่องตอนนี้แม่งไม่พูดถึงรัฐพันลึกเลยวะ เงียบกริบเลยวะ ก็นี่ไงคือจะพูดแบบให้ร้ายเขากูก็ทำได้ทุกอย่างหลับหูหลับตาแม่งได้ทุกอย่าง นะครับ